สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นักเรียนมาพบกับคุณครูสุกัญญาในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ จากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้นะคะในเนื้อหาเรื่องต่างๆในรายวิชาวิทยาศาสตร์จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จะมาพบกับครูค่ะ ครูจะมาสรุปความรู้นะคะที่นักเรียนได้ทำการเรียนไปค่ะโดยเราจะมาเริ่มจากหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกันก่อนค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ มีชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่าการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่บทที่หนึ่งกันค่ะ มีชื่อว่าเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ค่ะ เอาละค่ะ โดยในเรื่องแรกนะคะ ในบทที่หนึ่งเนี่ย เรื่องที่หนึ่งก็คือการสืบเสาะหาความรู้ค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้ทำการเรียนรู้ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ นักเรียนมาฟังครูสรุปกันดีกว่าค่ะ ว่าการสืบเสาะหาความรู้เนี่ย สรุปเนื้อหาที่นักเรียนจะต้องรู้ในบทเรียนนี้เป็นยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ เอาละค่ะ สิ่งที่นักเรียนนะคะจะได้เรียนรู้ในเรื่องการสืบเสาะหาความรู้นะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักคำว่าการสืบเสาะก่อนค่ะ ซึ่งการสืบเสาะนะคะก็คือวิธีการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวของเรานะคะ โดยเราจะเริ่มจากประสบการณ์ที่เราพบเจอในชีวิตนะคะ แล้วเราเกิดความสงสัย สิ่งต่างๆที่เราพบเจอในชีวิตประจำวัน บางครั้งเนี่ย ครูเชื่อว่านักเรียนก็ต้องเกิดความสงสัยและมีคำถามแน่ๆเลยค่ะ เมื่อเราเกิดความสงสัยนะคะ ก็จะนำไปสู่ปึ้ง หนึ่ง นำไปสู่การตั้งคำถามค่ะ เมื่อนักเรียนมีคำถามแล้วนะคะ นักเรียนก็จะไปสู่ข้อที่สองค่ะ ก็คือการรวบรวมข้อมูลนะคะ ซึ่งการรวบรวมข้อมูลก็มีหลายวิธีค่ะ อย่างเช่น การทำการสังเกต การทำการทดลอง การสำรวจ หรือการสืบค้นข้อมูลต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูลค่ะ เมื่อเรารวบรวมข้อมูลไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือการอธิบายนะคะ เอาข้อมูลนั้นนะคะ มาอธิบายตอบคำถามที่เราสงสัย เมื่อเราทำการอธิบายเสร็จแล้วนะคะ ไปสู่ข้อที่สี่ค่ะ เชื่อมโยงความรู้ โดยเราจะนำความรู้ที่เราได้จากการรวบรวมเองนะคะ ก็จะนำไปเชื่อมโยงกับความรู้ ของ นักวิทยาศาสตร์ หรือความรู้ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เขาเคยศึกษามาก่อนแล้วนะคะ ไปเปรียบเทียบกับของเขาดู เชื่อมโยงกับของเขาดูนะคะ จากนั้นก็จะไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือสื่อสาร โดยในการสื่อสารนี้นะคะ ก็คือการสื่อสารสิ่งที่เราทำการค้นพบให้ผู้อื่นเข้าใจและเข้าใจโดยง่ายด้วยนะคะ โดยเราอาจจะใช้วิธีการต่างๆในการสื่อสาร เช่น สื่อสารด้วย รูป หรือสื่อสารโดยการเล่าให้ฟังก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ครูหวังว่านักเรียนของครูทุกๆคนเนี่ยคงจะเข้าใจนะคะในเนื้อหาในเรื่องการสืบเสาะหาความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเราไปเรียนรู้กันต่อในเรื่องที่สองกันดีกว่าค่ะ ค่ะ และสำหรับเรื่องที่สองนะคะ มีชื่อเรื่องว่าการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลค่ะ ซึ่งคำว่าการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะ จะเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ จะมีทั้งหมด สิบสี่ ทักษะด้วยกันค่ะ โดยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เราจะทำการเรียนรู้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมด สี่ ทักษะด้วยกันค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกัน สอง ทักษะก่อนค่ะ ทักษะแรกนะคะก็คือทักษะการสังเกต และทักษะที่สองนะคะก็คือการลงความเห็นจากข้อมูลนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และสิ่งที่นักเรียนนะคะจะได้เรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ อันดับแรกนักเรียนจะต้องไปรู้จักทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะแรกค่ะ ก็คือทักษะการสังเกตนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าการสังเกตภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า observing นั่นเองค่ะ การสังเกตนะคะก็คือการใช้ประสาทสัมผัสค่ะ อันดับแรกเป็นการใช้ประสาทสัมผัสในการดูค่ะ โดยการใช้ตานะคะ ต่อมาก็คือการดมกลิ่นค่ะ โดยการใช้จมูกค่ะ ต่อมาเป็นการชิมรสโดยการใช้ลิ้นนะคะ ต่อไปเป็นในส่วนของการฟังก็คือการใช้หูนะคะ และสุดท้ายก็คือการสัมผัสค่ะ ในเรื่องของประสาทสัมผัส นักเรียนเคยได้ยินคำว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าไหมคะ อ่าเดี๋ยวครูนะคะ มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนนะคะ ได้รู้จักเกี่ยวกับประสาทสัมผัสมากขึ้น ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
ตาของเรามีไว้ดู หูของเราก็มีไว้ฟัง แดดร้อนลมพัดหนาว ผิวหนังของเราสามารถรับรู้ จมูกของเราดมกลิ่นได้มากมาย ลิ้นของเรารับรสชาติได้หลากหลาย จมูกของเราดมกลิ่นได้มากมาย ลิ้นของเรารับรสชาติได้หลากหลาย ทั้งหมดล้วนเป็นอวัยวะ ประสาทสัมผัสทั้งห้าของร่างกาย
เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประสาทสัมผัสไปแล้วนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าใจในส่วนของประสาทสัมผัสมากขึ้นแล้วแน่ๆเลยค่ะ จากประสาทสัมผัสเหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะต่างๆของสิ่งที่เราทำการสังเกตได้นะคะ โดยการใช้ประสาทสัมผัสนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราเข้าใจคำว่าการสังเกตแล้วนะคะ ครูก็ไปดูสไลด์ต่อไปกันค่ะ เราจะต้องไปรู้นะคะ เกี่ยวกับคำที่สองนะคะ หรือว่าทักษะที่สองก็คือการลงความเห็นจากข้อมูลค่ะ การลงความเห็นจากข้อมูลนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า inferring นะคะ ซึ่งการลงความเห็นจากข้อมูลนี้นะคะ ก็คือการใช้ความคิดเห็นของเรา หรือการใช้ประสบการณ์ หรือสิ่งที่เราเคยรู้มาก่อนนะคะ นำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ มาอธิบายข้อมูลที่เราสังเกตได้นั่นเองค่ะ ค่ะ และจากคำว่าการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะ จะมีการใช้ในส่วนของประสบการณ์ นักเรียนรู้ไหมคะว่าคำว่าประสบการณ์คืออะไร ครูขอขยายความในส่วนของคำว่าประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ได้เคยกระทำ ได้เคยพบเห็นมาก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงมีการใช้ประสบการณ์มาอธิบายสิ่งที่เราสังเกตได้คือการลงความเห็นจากข้อมูลนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ ครูก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนเนี่ยรู้จักทุเรียนไหมคะ อ่า แล้วนักเรียนนะคะ มีความรู้สึกว่าทุเรียนเนี่ยหอมหรือเหม็นคะ แล้วนักเรียนเนี่ยชอบรับประทานทุเรียนหรือไม่ชอบรับประทานทุเรียนคะ จากที่นักเรียนนะคะ ได้ทำการแสดงความคิดเห็นว่านักเรียนหอม นักเรียนเหม็น นักเรียนชอบ หรือนักเรียนไม่ชอบนะคะ คำต่างๆเหล่านี้ก็คือการลงความเห็นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะนักเรียน ครูเชื่อว่าตอนนี้นะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ ทั้งในส่วนของคำว่าการสังเกต และในส่วนของคำว่าการลงความเห็นจากข้อมูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากตรงนี้นะคะเราก็ได้ทำการสรุปไปทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกันนะคะ โดยเรื่องแรกก็คือการสืบเสาะหาความรู้ เรื่องที่สองก็คือการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูก็ขอจบคลิปวิดีโอการสรุปไว้แค่สองเรื่องก่อนนะคะ สำหรับเรื่องต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ